ขีปนาวุธร่อนที่อยู่คู่กับสมรภูมิสมัยใหม่มายาวนาน หนึ่งในอาวุธปล่อยระยะไกลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก กำลังพัฒนาไปอีกขั้นในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Tomahawk รุ่นใหม่ล่าสุดของสหรัฐอเมริกา ที่ยังคงไว้ซึ่งความแม่นยำทำลายล้างสูงและความสามารถในการเจาะระบบป้องกันขั้นสูงของศัตรูได้อย่างชาญฉลาด ขีปนาวุธ Tomahawk นั้นถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายสงครามเย็น พัฒนาโดยบริษัทไรทอนเพื่อใช้งานกับกองทัพเรือสหรัฐ และในเวลาต่อมาก็ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในภารกิจทั้งในอิรัก ยูโกสลาเวีย อัฟกานิสถาน ซีเรีย และอีกหลายสมรภูมิ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Tomahawk ได้รับการอัปเกรดทั้งระบบนำวิถี หัวรบและความสามารถในการเข้าทำลายเป้าหมายแบบเคลื่อนที่ ทำให้กลายเป็นขีปนาวุธร่อนที่ยังคงน่าเกรงขามที่สุดในโลกตะวันตก Tomahawk Block V คือรุ่นล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมา โดยมี สอง รุ่นย่อยหลักได้แก่ Block V และ Block Va หรือเรียกว่า Maritime Strike Tomahawk MST Block V ยังคงใช้โครงสร้างพื้นฐานจากรุ่นก่อนหน้า แต่ถูกปรับปรุงภายในใหม่เกือบทั้งหมด เพิ่มความสามารถในการป้องกันการรบกวนสัญญาณจากฝ่ายตรงข้าม สามารถเปลี่ยนเส้นทางได้ระหว่างการบิน และที่สำคัญที่สุดคือสามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร อย่างแม่นยำภายในไม่กี่เมตร สำหรับรุ่น Tomahawk Block Va หรือ MST นั้นได้เพิ่มเรดาร์แบบ Active Radar Homing เพื่อใช้ในการตรวจจับและไล่ล่าเป้าหมายที่เคลื่อนที่ เช่นเรือรบของข้าศึกในทะเลซึ่งเป็นสิ่งที่ Tomahawk รุ่นก่อนหน้าไม่สามารถทำได้ ความสามารถในการโจมตีเรือศัตรูจากระยะไกล โดยใช้เรดาร์ในตัวเพื่อล็อกเป้าและติดตามเรือเป้าหมายอย่างแม่นยำ ทำให้ Block Va กลายเป็นอาวุธที่มีอิทธิพลมากในยุทธศาสตร์ เอ สอง แอด หรือ Anti-Access Area Denial ของกองทัพเรือสหรัฐและพันธมิตร ในด้านของระบบนำวิถี Tomahawk สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบนำทางหลายชั้นทั้ง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม Terrain Contour Matching และ ดี เอส เอ็ม เอ ซี Digital Scene Matching Area Correlation ซึ่งทำให้สามารถบินหลบเลี่ยงภูมิประเทศและการตรวจจับของเรดาร์ได้ดี นอกจากนี้ยังสามารถรับคำสั่งใหม่ระหว่างการบิน หรือเปลี่ยนเป้าหมายกลางทางได้ หากมีข้อมูลข่าวกรองที่อัปเดตเข้ามา นั่นหมายความว่า Tomahawk สามารถปรับตัวต่อสภาพสนามรบที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว สำหรับหัวรบของ Tomahawk สองพันยี่สิบหก ยังคงมีหัวรบแบบระเบิดแรงสูง High Explosive Unitary Warhead ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งสามารถเจาะทำลายเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรง เช่นบังเกอร์โรงงานผลิตหรือแม้กระทั่งเรือรบขนาดกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นหัวรบย่อย Submunition สำหรับโจมตีเป้าหมายบริเวณกว้าง เช่นฐานทัพสนามบินหรือพื้นที่จัดกำลังพล สิ่งที่ทำให้ Tomahawk แตกต่างจากขีปนาวุธร่อนของประเทศอื่น ๆ คืออัตราความแม่นยำที่สูงมากบางครั้งสามารถพุ่งเข้าตีเป้าหมายที่มีขนาดเล็กอย่างหน้าต่างของอาคารเพียงจุดเดียวได้ ซึ่งความแม่นยำระดับนี้มีความสำคัญต่อภารกิจที่ต้องลดความเสียหายข้างเคียง Collateral Damage ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพเรือสหรัฐได้เริ่มติดตั้ง Tomahawk Block V และว่าลงในเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์กและเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนียและลอสแองเจลิส โดยเรือแต่ละลำสามารถบรรจุ Tomahawk ได้หลายสิบลูกและยิงออกไปได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาทีหลังรับคำสั่ง ที่น่าสนใจคือกองทัพพันธมิตรของสหรัฐหลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจในการจัดหาขีปนาวุธ Tomahawk รุ่นใหม่นี้เช่นออสเตรเลียญี่ปุ่นและแม้กระทั่งบางประเทศในยุโรปที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและตอบโต้ในระยะไกล สำหรับประเทศไทยแม้ยังไม่มีข่าวคราวว่ากองทัพไทยจะสนใจจัดหา Tomahawk อย่างเป็นทางการแต่แนวโน้มของยุทธศาสตร์ป้องปรามและระยะยิงไกลกำลังกลายเป็นประเด็นสำคัญของประเทศในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ยังคงตึงเครียดและไม่แน่นอน การมีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่ห่างออกไปมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ย่อมทำให้ประเทศใดๆมีทางเลือกในการดำเนินการทางทหารมากยิ่งขึ้น ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ นอกจากนี้ Tomahawk ยังสามารถบรรจุเข้ากับระบบยิงแนวดิ่ง วี แอล เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานของเรือรบยุคใหม่ทั่วโลก ทำให้สามารถติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็วหากมีโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับอยู่แล้ว หากพูดถึงจุดอ่อนของ Tomahawk รุ่นใหม่นี้จุดหลักๆอยู่ที่ความเร็วเนื่องจากยังคงเป็นขีปนาวุธที่บินด้วยความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียง ซับโซนิก ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มีโอกาสถูกสกัดโดยระบบป้องกันขั้นสูงได้ หากศัตรูตรวจจับได้ทันเวลา แต่สหรัฐอเมริกาเองก็กำลังพัฒนาอาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก เพื่อใช้งานควบคู่กันในอนาคตอย่างไรก็ตามความแม่นยำและต้นทุนที่ต่ำกว่ายังคงทำให้ Tomahawk เป็นตัวเลือกหลักของภารกิจหลายรูปแบบอยู่ดี ในท้ายที่สุดขีปนาวุธ Tomahawk รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงยืนหยัดในฐานะหนึ่งในอาวุธร่อนที่ทรงพลังและน่าเชื่อถือที่สุดในโลก ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเลอย่างแม่นยำ รวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับสมรภูมิยุคใหม่ ทำให้มันยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในกลยุทธ์ของมหาอำนาจตะวันตก และสำหรับประเทศใดก็ตามที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันตัวเองและแสดงออกถึงการยับยั้งในระดับภูมิภาค Tomahawk ก็อาจกลายเป็นอาวุธที่สร้างสมดุลใหม่ให้กับสมรภูมิแห่งอนาคต นี่คือ Thai Arsenal หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ